สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่ในเกม ROV เช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาสุ่ม กิจกรรมวงแหวน ESTEEM ให้เพื่อนๆดูนะครับ กิจกรรมวงแหวน ESTEEM ครั้งนี้ก็จะมี เออไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่ เอาอีกอันนึง โอเค วงแหวน ESTEEM ครั้งนี้ก็จะมี Violet นะครับผม แล้วก็ Wukong นะครับผม Violet นี่ก็จะนานนานทีมานะครับ แต่ก็ถือว่าไม่นานมากนะครับผม อัตราการสุ่มก็อยู่ที่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆต่อเหรียญนะครับ ไปเลือกไปเลย ครั้งแรกนะครับผม ไปดูกันว่าผมได้เท่าไหร่ โอ้โห ได้เจ็ดเหรียญนะครับเพื่อนๆ ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่เกลือนะครับผม นึกว่าจะเกลือซะแล้ว ถือว่าดีนะครับ ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ไปครั้งที่สองครับเพื่อนๆ ลุ้นกันว่าผมจะเสียไปกี่คัมภีร์นะครับผม ไป ไป เท่าไหร่ หกเหรอ หกเหรียญครับผม ไม่มีเกลืออีกแล้วนะครับผม ถือว่า ดวงดีนะครับผม เวลาที่ผมเปิดก็คือตอนเที่ยงคืนกว่าๆเนาะ ถ้าครั้งนี้ผมสุ่มได้เจ็ดก็จะถือว่าครบสิบเก้าเหรียญเลยครับเพื่อนๆ เอาใจช่วยผมหน่อยเนาะ อ๋อ ขอไอ้เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญ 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 ไป ไป โอ้ มีเกลือมาหนึ่งนะครับผม แต่ก็ยังถือว่าได้ห้าเหรียญอยู่เนาะ โอ้ ก็จะขาดอีกแค่หนึ่งเหรียญ ESTEEM ผมก็จะครบสิบเก้าแล้วนะครับเพื่อนๆ ไปดูกันดีกว่า ครั้งเดียวว่าเราจะได้หรือเปล่า โอเคครับผม ก็ครบเรียบร้อยนะครับ ผมจะยังไม่แลกนะครับผม เพราะ ยังไม่รู้จะแลกอะไร เอาละครับ ถ้าเป็นเพื่อนๆครับ เพื่อนๆจะแลก skin อะไรครับ ระหว่าง Violet กับ Wukong ใคร แลกอะไรก็ ช่วยเม้นบอกผมนะครับ ว่าอะไรมันคุ้มกว่ากันเนาะ บ๊ายบาย